วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีที่ประเทศเม็กซิโกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเม็กซิโกเจ้าภาพไป 0-3 เซต ด้วยสกอร์ 15-25 16-25 และ 14-25 สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเกมนี้ได้แก่วริศราศรีทาเลิศและจันทิมานรทัศน์ทำไปคนละ 8 คะแนนเท่ากันนะครับ ตามด้วยตารางคะแนนกลุ่ม A ญี่ปุ่นชนะ 2 มี 5 แต้มเข้ารอบแน่นอนแล้ว ส่วนทีมที่ 2 ยังเป็นการชิงดำกันระหว่างอียิปต์กับเม็กซิโก ใครชนะเข้ารอบพรุ่งนี้รู้กันครับ ส่วนไทยอันดับสุดท้ายยังไม่มีคะแนนตกรอบ 100% แม้นัดสุดท้ายจะชนะญี่ปุ่น 3-0 เซตก็ไม่มีผลครับ กลุ่ม B บราซิลและอิตาลีชนะ 2 นัด มี 6 แต้มเท่ากันเข้ารอบแน่นอน กลุ่ม C ผ่านไปชนะ 1 ทุกทีมยังต้องลุ้นกันนัดสุดท้าย ใครชนะเข้ารอบ กลุ่ม D ตุรกีเข้ารอบ ทีมที่ 2 ยังต้องลุ้นกันนัดสุดท้ายนะครับ